พันจ่าเอกสหราชเมานาถชุดควบคุมทหารเรือที่เจ็ดครับ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยพอพอร้านนู้นตั้งออกไปได้ร้านนี้เนี่ยเขาต้องตากแดดตากฝนเขาก็เลยมีโอกาสได้พักผ่อนกลายเป็นเรื่องดีแล้วไม่ต้องไปตากแดดแล้วก็ไม่อยากตากแดด อะไรนะคุยกัน มามาคุย อ่า
พูดช้าจัง
คิดก่อนนะจะตอบไงดีเอ๊ะตอบไงดี ของค้าปากแตนตลาดสากล
วันหลังก็ให้ด่านไม่ต้องเคลียร์
ท่านนายกเชิญนะ
มีคนเหลือไหมมีเพิ่มมาสามก็มีมีนะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ระวังระวัง
มีมี
ครับ ให้เหลือ
ใต้ร้อยแปดสิบใหม่ๆอะเนาะ ไม่ไม่รู้นะ ถ้าไม่โดนอะไรเบียด
ก็ดีฮะเออ คือทางเดินอะไรพวกนี้ก็มีมีทางเดินสบาย ครับฝนตกก็คนก็เดินในร่มได้
แล้วแล้วเมื่อก่อนเป็นไงครับ
เมื่อก่อนมันเป็นชายหลังคามันจะต่ำกว่านี้ฮะ แล้วก็ร่มออกไปกลางถนนเลย
แล้วพอไม่มีร่มแล้วมันดียังไงครับมีร่มกับไม่มีร่ม
ก็คนรถจอดเข้ามาง่ายกว่าเดิมครับ
คนเยอะกว่าเก่าไหม
ก็เยอะครับ แต่คนก็สะดวกกว่าเดิมครับ ก็เดินบนฟุตบาทได้ปกติ